คอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับคุณผู้ชม น้ำยาแอร์ น้ำยาแอร์ไม่มีนะครับคุณผู้ชม H High อืม Low ตามสายไป โอ้ย เราเจอจุดรั่วแล้วครับคุณผู้ชม นี่ รั่วจริงจัง แรงดัน ด้านโลเราเปิดไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันรั่วอยู่ เดี๋ยวเราถ่าย เราถ่ายน้ำยาแอร์ออกก่อนนะครับคุณผู้ชม สายสีเหลืองนะครับ ปล่อย ปล่อยน้ำยา ค่อยๆปล่อยคุณผู้ชม อู้ เดี๋ยวน้ำมันคอมจะออกกันหมดนะเซ โอ้ย ปล่อยทีละนิดนะครับคุณผู้ชม <laughs> น้ำแข็งเกาะ น้ำยาหมดแล้วนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราลองเปิดวาล์วดูนะครับ วาล์วเซอร์วิสนั้นเป็นเช่นไร มันเป็นเช่นนี้ แล้วเราจะมีอะไรเปลี่ยนบ่ ไม่มีนะสิ นี่เป็นรุ่น สี่หนึ่งศูนย์ นะครับ นี่เป็นรุ่น อาร์ สิบสอง คนละแบบกัน สปริงล้า ไม่มีแรงดึงนะครับ ช่วงนี้วันหยุดสงกรานต์นะครับ ร้านก็เลยปิด เราเลยแก้ไขโดยการเอา ดึงสปริงนะครับ กล้องก็ไม่ยอมสักโฟกัสสักที นะครับ ได้แล้ว โอเค พร้อมใส่ครับ ขันให้แน่นนิดเดียวนะครับ ไม่ต้องแน่นมาก ต่อไปนะครับ ต่อสายสีน้ำเงินเข้ากับ เกจ ด้านสีน้ำเงินนะครับ สีฟ้า สีน้ำเงิน ด้าน low นะครับ ด้าน low pressure แรงดันต่ำ เราจะต่อสายเข้ากับ จุกเซอร์วิสด้าน แรงดันต่ำนะครับ คุณผู้ชม มันไม่ค่อย สนิทเท่าไหร่นะครับ เหมือนตามสายมันมีรั่ว อยู่ เดี๋ยววัดก่อนว่าน้ำยา มีเท่าไหร่นะครับ คุณผู้ชม สี่โลสอง สี่โลสามนะครับ คุณผู้ชม เติมเข้าไป เติมเข้าไป โอเค สุด สุดแรงดันถัง เดี๋ยวสตาร์ทรถครับ คุณผู้ชม เปิดแอร์สุดเลย ไฮ ไฮ สุด ค่อยๆเติมเข้าไปนะครับคุณผู้ชม น้ำยาวิ่งแล้วนะครับคุณผู้ชม น้ำหนักก็ลดลงนะครับคุณผู้ชม น้ำยาเริ่มเยอะแล้วนะครับคุณผู้ชม กลับแล้ว อุ้ยยอ ไม่รั่วแล้ว ปิดจบงาน ข้างในแอร์เย็นนะครับคุณผู้ชม แอร์เย็นนะ เย็นใช้ได้ละ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ